จ้ะกราบสวัสดีนะจ๊ะเนาะพบพ้อกับช่องสาวๆ in Sweden ยามอยู่ในรถอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามื้อนี้ก็ได้เวลามาเม้ามอยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก่อนเฮาสิเม้ามอยเฮาก็ ออกรถก่อนนะจ๊ะเนาะจะพาทุกคนไปซื้อกับข้าวแซ่บๆมากินมาอยากนำกันเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าไปจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนจ๋าวันนี้ก็อากาศย่ำแย่นะจ๊ะไม่มีแสงแดดจ้ะทุกคนแล้วก็เย็นนิดหน่อยลมนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เว้าได้เวลามานั่งเม้ามอยนะจ๊ะเนาะทุกคน เพื่อนเพื่อนคนใหม่ก็ยังไม่รู้นะจ๊ะเนาะก่อนอื่นกะเฮามาอธิบายก่อนนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าว่า เป็นหยังสาวเหลือน้อยคืออันเข้าไปกดติดตามไม่ได้นะจ๊ะเนาะคือบ่เข้าไปกดติดตาม ได้แต่เบิ่งคลิปให้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเพื่อนใหม่อาจจะไม่รู้นะจ๊ะเพื่อนเก่าอาจจะรู้แล้วนะจ๊ะเนาะว่าเป็นหยังเหตุผลสาวเหลือน้อย คือกดติดตามบ่ได้คือสาวเหลือน้อย หรือว่าช่องสาวๆ in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าโดนปิดกั้น การติดตามมา กับ ประมาณเดือนหรือ2ถึง3เดือนแล้วนะจ๊ะเนาะทุกวันนี้ก็ยังติดตามใครไม่ได้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเพื่อนใหม่ก็คงจะบ่รู้นะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยก็เลย ได้เวลามาอธิบายนะจ๊ะเนาะย่านเพิ่นเข้าใจผิดจ้ะทุกคนจ๋าว่า ได้ แต่เขาไปเยี่ยมชมในบ้านเพื่อนๆได้ แต่ทำไมไม่กดติดตามคือสาวเหลือน้อยกดติดตามบ่ได้นะจ๊ะเนาะในช่วงนี้จ้ะทุกคนจ๋า ก็บ่ผู้ใดก็บ่ต้องมาคิดว่าที่เอาอัน ซับตะไคร้จากสาวเหลือน้อยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าเพราะว่าสาวเหลือน้อยกดติดตามบ่ได้อีหลีเนาะจ้ะเนาะทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็ให้เพิ่นอันปลดล็อกการกดติดตามแล้วสาวเหลือน้อยก็ที่อันเข้าไปหลังบ้านของช่องสาวๆ in Sweden เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าผู้ใดกดติดตามเฮาได้แน่ กดติดตามเฮาแน่นั่นแหละจ้ะทุกคนจ๋าแล้วสาวเหลือน้อยก็ จะกดติดตามย้อนหลังให้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็ กราบขอโทษขออภัยหลายหลายเลยนะจ๊ะเนาะว่า ตอนนี้สาวเหลือน้อยจะเข้าไป ชมหรือเยี่ยมชมในช่องเพื่อนๆช่องใหม่ช่องเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่สาวเหลือน้อยก็ไปเยี่ยมทุกบ้านนะจ๊ะเนาะแต่เพื่อนใหม่ที่เข้ามากดติดตามแล้วสาวๆ in Sweden ก็เข้าไปกดติดตามให้บ่ได้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ก็ได้เอาวิวไปเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่าการติดตามคือสิบ่ได้จากสาวเหลือน้อยเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นยังปิดกั้นอยู่เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากับ ก็พยายามเข้าไปกดติดตามเบิ่งแต่ว่ามันก็เด้งออกคือเก่าจ้ะซับเด้งออกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดสาวน้อยก็ อุกอั่งใจซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ ที่เข้ามากดติดตามหรือถิ่มคอมเมนต์ไว้นะจ๊ะเนาะก็ เป็นกำลังใจดีมากมายซะเหลือเกินเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าว่า เพิ่นกดติดตามให้เฮาแล้วแต่สาวเรือน้อยก็ แอบเสียใจอยู่เนาะจ๊ะเนาะว่าเฮาไปกดติดตามในช่องบ้านเพื่อนใหม่บ่ได้เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ๊ะเนาะก็ ถ้าเกิดว่าเพิ่นปลดล็อกการติดตามมื้อใดสาวเรือน้อยก็สิฟ้าวเข้าไปกดติดตามให้เพื่อนๆใหม่และเพื่อนเก่าที่ว่าหลุดออกจากกันเพื่อนเก่าก็หลุดออกจากกันมากมายเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็เพิ่นก็ฮู้นะจ๊ะเนาะเพราะว่าสาวเรือน้อยก็ เข้าไปเม้นไว้เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าโอเคจ้ะทุกคนแค่นี้นะจ๊ะเนาะกราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะที่เข้ามารับชมและรับฟังนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าหวังว่าเพื่อนๆใหม่และเพื่อนเก่าคงที่เข้าใจว่าสาวเรือน้อยหมายความว่าเข้าไปกดติดตามให้บ่ได้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเพื่อนใหม่นะจ๊ะเนาะเพื่อนเก่าก็หลุดมากมายซะเหลือเกินเลยเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าไปแล้วนะจ๊ะเนาะขับรถจ้ะ สวัสดีนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้า